เป็นโชคดีที่มาพร้อมกับความเหนื่อยหนักเลยละค่ะงานนี้เพราะสาวเชอรี่เข็มอัปสรได้เจอหนุ่มหล่อที่มากับความรักมากมายตลอด 7 วันต่อสัปดาห์ เริ่มจากรับมือเจ้าคุณออมอรรคพันธ์ในละครรักออกอากาศ ที่เร่ง speed ถ่ายทำกันเต็มเหนียว พร้อมใกล้ลงจอให้ชมกันเร็วๆนี้แล้วค่ะ แถมสับขาหลอกมาประชันพระเอกผิวเข้มยิ้มละลายใจหนุ่มเกรทวรินทร์ในละครเล่ร้อยรัก แล้ววิ่งรอกมาถ่ายละครกับพระเอกรุ่นพี่สุดที่ love เคนธีรเดชในละครรักคุณเท่าฟ้า แถมวันนี้ต้องเจอฉากหินปะทะกับรุ่นใหญ่คุณแม่แอดโฉมฉาย ที่ตั้งป้อมสกัดว่าที่ลูกสะใภ้จนครอบครัวฝ่ายหญิงถึงกับของขึ้นแหมแต่งานนี้ได้รุ่นพี่เชียร์ใจขาด แถมการันตีว่าละครของช่อง 3 โดยเฉพาะน้องเชอรี่เขาสนุกทุกเรื่องใช่ไหมล่ะคะพี่เคน
แล้วเดี๋ยวคอยตามดูนะคะว่า
จัดการ
เชอรี่จะจัดการคุณแม่ได้หรือคุณแม่จะจัดการเราให้ออกไปจากชีวิตลูกชายได้ก็ตามดูได้ในรักออกอากาศค่ะเอ้ย
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งอ๋อไม่เป็นไรครับเชอรี่เชอรี่ไม่เป็นไรโถเชอรี่เล่นหลายเรื่องพี่ไม่ว่าอะไรไม่เป็นไรเรื่องนั้นเล่นกับใครเดี๋ยวพี่ช่วยโปรโมทด้วยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รักคุณน้องฟ้า
รักคุณเท่าฟ้ารักคุณเท่าฟ้า เรื่องนั้นเชอรี่เล่นสองเรื่องเรื่องนั้นก็ติดตามด้วยได้อีกเรื่องเรื่องอะไรบอกมาให้หมดเลย
สาม เล่ร้อยรัก
โอเค
มันรักเหมือนกันหมดไง
มันรักหมด รักออกอากาศ เล่ร้อยรักแล้วก็รักคุณเท่าฟ้าใครที่เป็นแฟนเชอรี่ตามดูให้ครบสามเรื่องครับ
รักคุณเท่าฟ้า